โอเค มาละ อ๋อ แล้วทำไมผมมาเกิดนี่เนี่ย อ๋อ แย่แล้ว ชิบหายละ เฮ้ย ไม่มาเกิดเนี่ย โอ้ อยู่โคตรไกลเลย อันนี้คือประเทศนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเหมือนกันนะ เออ ต้อง ต้องไปทางไหนอะ มันมีที่ใกล้ๆแบบนี้ไหม ที่เบิกรถอะ อ๋อ นี่ไง จำได้ว่าตลาดกลางมีที่ มีที่จอดรถอยู่ อ๋อ นู่นไง มันมืดเลยไม่เห็น โอเคนะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้คิดเลยว่าจะทำอะไรดีนะครับวันนี้ เอ่อ ตอนนี้เช็คของกัน ขั้นแรกกัน เช็คของในกระเป๋า ว่ามีอะไรบ้าง มีเงินในตัว เจ็ดพันเจ็ดร้อยหก บาทนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้ละว่าจะไปทำอะไร คือขั้นแรกเนี่ย ผมคิดว่าผมยังไม่มีโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาซื้อโทรศัพท์ก่อน แต่ว่าผมไม่รู้ว่าซื้อมันซื้อจากไหน ไม่พบรถส่วนตัว เอ้า คือผมต้องไปพาวหรอ หรือว่าผมไม่ ไม่มีรถ อันนี้คือผมไม่มี อันนี้คือผมไม่มีรถแล้วเนี่ย แย่ละ จริงไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็ล็อกอีก รถใครวะ เออ พี่พอรู้ไหมครับว่าโทรศัพท์มัน มันหาจากไหนอะ
ได้ได้ไอพี่เอ่อตามมานี่มาเดี๋ยวพาไป
เออครับ เดี๋ยวตามพี่คนนั้นไปก่อนนะ
มาพี่ขึ้นรถมา อาคิรามานี่เดี๋ยวพี่อุ้ม
เออ ผมขึ้นได้แล้วเนี่ย ขึ้น ขึ้นได้เลยไหม โอเค
พี่ชายขึ้นรถมา
โคตรมืดมากอะตรงนั้นอะ ตรงนี้พอ พอยังชั่วหน่อย เอ้า คือ คืออะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ <laughs> ทำไมมันวุบวาบอย่างนี้อะ
เข้าไปซื้อในนี้เลยพี่
เออพี่ครับ แล้วที่ ที่ ที่พาวรถนี่มันอยู่ตรงไหนอะพี่
พี่ไปซื้อโทรศัพท์ก่อนออกมาเดี๋ยวบอก โทรศัพท์ชื่อโนเกีย
โทรศัพท์ชื่อโนเกีย โนเกีย อันนี้ปะ พันหนึ่ง น่าจะใช่นะครับ กดบาย ซื้อ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้โทรศัพท์มาละ โอ้โห iPhone ด้วยว่ะ
เนี่ยไอ้สีเหลืองๆอะพี่พี่ไปกดเอ็นได้เลย
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่พารถแล้ว เรามาลุ้นอีกทีว่าเราจะมีรถหรือเปล่า อุ้ยมีมีมี รถอะไรวะเนี่ย เอ้า เอ้าเอ้า โอเค สตาร์ทรถ ล็อกรถ โอเค จะขี่ได้ไหมเนี่ย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ เติมน้ำมันสักหน่อยนะครับ โอ้ย กด Y เพื่อเติมน้ำมันนะครับ อ่ะ ใช่ปะเนี่ย ไม่น่าใช่ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันต้องลงก่อนนะครับ อืม จำไม่ได้เลยครับ มันนานมาก ทำไมผมรู้สึกว่ามันหน่วงๆวะ หน่วงมากนะครับตอนนี้ เราต้องรีบออกจากที่มัน หน่วงๆนะครับ เออ ว่าแต่ทางออกมันอยู่ทางไหนเนี่ย ทางนี้ปะ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวดูก่อนนะว่าโทรศัพท์ทำอะไรได้บ้าง โนเกีย พอเปิดมาปุ๊บ โอ้โห iPhone เลยวะเฮ้ย อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือราคาตลาดนะครับ ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชินตาอะไรอะ มันมืด มืดแบบมืดอะ ไม่รู้ว่ามุมคนดูจะ จะมองว่ามันมืดไหม แต่สำหรับผมมันมืดมาก ผมจะเข้าไป เอ่อ ปรับก็ไม่ได้ครับ มัน เนี่ย เนี่ย เวลาผมเข้าไปปรับใช่ไหม มัน มันเข้าไม่ได้เนี่ย พอเวลามัน ผมกดตรงเนี้ยมันต้องรีเกมอะ หรือเปล่า เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย ปรับสุดเลยแล้วกัน ให้มันสว่าง อันนี้มันจ้าไปปะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงนะครับ คือผมได้ลงชุมชนไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าคนดูจะจำผมได้ไหม คือก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเกือบปีอะ ประมาณเจ็ดเดือนอะ ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ลงอะไรเลย คือแบบไม่ได้เคลื่อนไหวมาแบบนานมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าเครื่องมันจะไหวไหม อ๋อนี่ไง เลเบล ใช่ไหม เก็บรถดีไหมวะ ว่าพาขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยดีกว่า ผมจะไปดูของในตู้ก่อนนะครับว่ามี มีอะไรบ้างนะ คือถ้าเกี่ยวกับ YouTube ถ้าเกี่ยวกับ YouTube เนี่ยผมลง ผมลงไอ้นี่ไว้แล้วนะครับ ลงชุมชนไว้แล้ว แต่ว่า ไม่มีใครมา <laughs> คือเอาตรงๆคือคนดูอาจจะแบบไม่รู้จักผมแล้วด้วยซ้ำเนี่ยตอนเนี้ย หายไปแบบนานมาก แล้วก็อาจจะไม่ ไม่ได้มีคนรอนะครับ นี่ไงตู้ใช่ไหมเนี่ย อุ้ยมีเงินแดงด้วย ผมรู้สึกว่าผมต้องไปทำงานนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปทำงานอะไรดีนะ คือ <coughs> ทุกงานเนี่ยราคาไม่ได้ดีเลยนะครับ ผมดูมาแล้วนะครับว่ามันมันมันไม่มีอันไหนที่ราคาดีเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเปิดโทรศัพท์ เนี่ย ถ้าราคาดีมันจะขึ้นสีเขียวใช่ไหมครับเนี่ย มันแค่สามเจ็ดยี่แปดเนี่ย น้ำผึ้งขวด ก็ไม้แปรรูปก็สามสิบ สามสิบเจ็ดอะ ส่งพัสดุไหมห้าร้อยอะ แต่ว่ามันน่าจะ ส่งไกลอยู่อะ
ผมเลื่อนหาอยู่ตั้งนานครับ และสุดท้ายผมก็เลือกที่จะไปทำงานสมบัตินะครับ คนดูอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกทำงานสมบัติ ผมตอบได้คำเดียวเลยครับว่าผมไม่รู้ครับ
ขมับแม่ง
ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เข้าเลเบลทีไรรู้สึก รู้สึกไม่อยากเข้าอ่ะ คนมันเยอะครับ แล้วก็ มันหน่วงด้วย ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่ ไปนะครับ ตอนนี้ก็งานเก็บสมบัติก็อยู่ใกล้ๆนะครับ เนี่ยตรงนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปทำสักงานนะครับ วันนี้จะได้มีอ่า จะได้มีอะไรหน่อยอ่ะ คลิปวันนี้อ่ะ ผมไม่รู้ว่าเสียงในเกมมันจะดังเกินไปหรือเปล่า แต่ว่า ผมปรับ ปรับประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันจะดังเกินไปหรือเปล่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาเลยนะครับ ทำไมมันลงยากจังวะเฮ้ย คือเราต้องจอดรถบนนี้เหรอหรือว่าไง เราต้องเดินลงไปใช่ไหม อ๋อ นู่นไง อยู่ข้างล่าง อ๋อ นี่มี มี มี มีที่เก็บรถด้วย โอเค เก็บรถ เราก็วิ่งไปเลยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้คืออะไรอะฟาร์ม auto ได้ด้วยเหรอ คุณไม่มี วี ไอ พี อ๋อ ก็คือต้องเติมใช่ไหม คือเราต้องฟาร์มมือใช่ไหมเนี่ย โอเค ฟาร์มมือก็ฟาร์มมือวะ อุ้ย แต่ว่า แต่ว่าถ้านั่งสวยนะ คือถ้าเราจะจะฟาร์ม auto เราต้อง มี วี ไอ พี หนึ่งนะครับ ผมว่าน่าจะต้องเติมนะครับ ใช่ใช่ อ๋อ อันนี้มันต้อง process ด้วย โอเค มันต้อง process ด้วยนะครับตอนนี้ แต่ว่าเป็น process auto นะ เราไม่ต้องกดอะไรละ โอเค รอเฉยๆอะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ process เสร็จแล้วนะครับ ก็เหนื่อยใช้ได้นะครับ คือกระซิบนิดนึงนะครับ ก็คือ ลำบากครับ ลำบากนิดนึงนะครับ ที่แบบ ฟาร์ม auto ไม่ได้ เฮ้ย ไหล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 รถไหล รถไหล อ๋อ โอเค เฮ้ย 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 รถเป็นอะไรอ่ะ รถเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ คืออะไรอ่ะ อ๋อ คือเราไม่ได้สตาร์ทรถ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมขับรถไม่ได้ ลดเสียงอีกนิดนึงดีกว่า รู้สึกว่าเสียงดังมากๆ แล้วอย่างนี้ผมต้องไปทางไหนครับเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้ว แล้วผมจะขึ้นยังไงอ่ะ คือเราต้องลงทางนี้เหรอ คืออะไรวะ เดี๋ยวขออนุญาตดูของในกระเป๋านิดนึงนะครับ คือเรา process ปุ๊บ มันจะกลายเป็นนาฬิกาใช่ไหมเนี่ย มันมีสามสิบอัน ก็คือมันตันแค่นี้เหรอ หรือว่ามันสามารถเก็บได้อีกอ่ะ อันนี้ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ โอ้ย เบรกทำไมอะ อะไรวะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถึงตลาดไปที่เรียบร้อยนะครับ อ๋อนี่ไงเนี่ย ราคา สามสิบสาม บาทนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ สามสิบ อันก็ได้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่า หาเงินยากพอสมควรนะครับ ประเทศนี้ แต่ว่าก็พออยู่ได้นะครับ ก็ไม่ได้ลำบากจนขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคารถกันก่อนนะครับ อยากรู้ว่ารถประเทศนี้มันขายยากไหม โอเค คือกดดูตรงนี้ได้เลยปะ อ๋อนี่ไง จักรยานพันห้า อันนี้เขาเรียกอะไรวะ เวสป้า หมื่นห้าอันนี้ กระบะสามหมื่นห้าอันนี้ แต่ไม่รู้ว่าแรงไหมนะ อันนี้รถตู้สี่หมื่น ก็ถือว่ารถ ก็ผมถือว่า มันไม่ได้แพงเลยนะครับ แต่ว่าเงินมัน มัน มันอาจจะหายาก นะครับ ฟาร์มรอบเมือง ฟาร์มรอบนึงก็จะได้ประมาณ เก้าร้อย บาท หนึ่งงานนะ ถ้ารอบเมืองก็น่าจะได้ประมาณ ไม่ถึงหมื่นอะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือมันอาจจะมี งานที่แพงกว่านี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมยังไม่เจอรถที่ราคาหลักล้านนะ เนี่ยใกล้ละ แปดแสน อันนี้ แปดแสน นะครับ เป็นรถ อะไรไม่รู้นะครับ อืม อันนี้เป็นรถอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะแรงอยู่แหละ นี่เป็นรถอะไรไม่รู้ว่ารถอะไรอ๋อนี่ไงล้านสองนะครับ คือมีแค่นี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีรถโดเนทนะครับ แต่ว่าเราสายฟรีนะครับ ผมกะจะเอาคันนี้ครับ เอาไว้รถทำงานนะครับ เอ่อ ตัวไหนวะเมื่อกี้ เนี่ย แสนห้านะครับ ผมไม่รู้ว่ารถคันนี้มันดีไหมหรือว่ายังไงนะครับ ถ้าคนดูรู้นะครับ หรือว่ามีคันไหนที่แนะนำต่อจากแนะนำดีกว่านี้นะครับ บอกบอกกันได้นะครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมมึนกับอะไรหลายๆอย่างมากนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม เจอกันนะครับ